ที่สำคัญก็คือเวลา เราฝึกหัดขัดเกลาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องน่าสนุกสักเท่าไหร่หรอกนะ มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนะ เห็นทุกข์ชัดขึ้นสภาวะทุกข์ รุนแรง นะแล้วแต่อุปนิสัยของแต่ละคนนะ พวกที่ energy เยอะๆเนี่ยนะ เวลาปฏิบัติก็มักจะเจอสภาวะรุนแรง บางทีมันรุนแรงปางตายนั่นแหละนะ แต่ถ้าใจถึงหน่อย อย่างว่าใจถึงนี่แปลว่า บารมีมันพร้อม นึกถึงตอนที่ พญามารพร้อมทั้งเสนามารโห่ร้องก้องกึก หรือแม้กระทั่ง ไป อ่านประวัติของครูบาอาจารย์เนี่ยเวลา ท่านเจอสภาวะรุนแรงเนี่ยก่อนจะถึงมรรคถึงผลเนี่ยนะจะเห็นว่าแต่ละรูปแต่ละท่านเนี่ยเจออะไรที่ น่ากลัวนะแต่ขณะนั้นเนี่ยจิตไม่ถอยไปไหนนะ มันลุยเต็มที่ตายเป็นตายนะ ความสละชีวิตตัวเอง แต่มีสภาพจิตอย่างเงี้ยถึงจะไปต่อได้ บางคนก็ใจถึงอยู่เวลาอื่นนะแต่เวลาเวลาเจอสภาวะทุกข์ภายในแรงๆจริงเนี่ยมันถอย นะไอ้ที่ถอยไม่ใช่อะไรเพราะว่าบารมีมันยังไม่พร้อมแค่นั้นเอง พอไม่พร้อมก็ถอยหลังมาตั้งหลักใหม่ แล้วเดินหน้าเข้าไปใหม่ลุยใหม่อย่างนั้นนะ นี่เป็นสภาวะธรรมดา นะของนักปฏิบัตินักภาวนาเนี่ยนะที่จะต้องเจอ นะบางทีก็เจอสภาวะทางกายบ้างบางทีก็เจอสภาวะทางใจ นะบางทีเจอจากเหตุการณ์ภายนอก เข้ามาเป็นบททดสอบอันนี้ก็ ถ้าเรายึดธรรมวินัยเอาไว้นะ ไม่ ยึดเรื่องของศีลเรื่องของธรรมเอาไว้เนี่ยไม่ยอมให้เสียศีลเสียธรรม เสียธรรมวินัยเนี่ยก็มันก็จะเดินต่อไปได้เรื่อยๆนี่เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อก่อนตอนปฏิบัติอยู่ในความที่รู้มากเนี่ยมันรู้ว่าทั้งตัวเองสภาวะญาณไปถึงไหนแล้ว ปัญหาคือพอรู้มากเนี่ยมันกลายเป็นจ้อง รอ นะจิตไม่อยู่กับปัจจุบันไปอยู่กับอนาคต รอมันก็ไม่โผล่มาสักทีนะ พอจะไปถึงตรงนั้นถอยอีกแล้วพอไปถึงนั้นถอยอีกแล้วอย่างนั้นนะ นะมันทำด้วยความโลภนะไม่ได้ทำด้วยสติปัญญาจริงๆ นะพอวางใจได้จริงๆมันถึงไปต่อได้ นั้นครูบาอาจารย์จึงให้ทิ้งคัมภีร์ในเวลาปฏิบัติเนี่ยจะแบกคัมภีร์ไปด้วย มันจะกลายเป็นสัญญาเก่าที่มาขวางการภาวนา ยิ่งเรียนอภิธรรมนี่ มีทั้งบวกทั้งลบนะ นะบวกก็คือทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนยังไง นะเรียกชื่อ ของสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราได้อย่างถูกต้อง พร้อมที่จะสื่อสารให้บุคคลอื่นรู้ได้ นะแต่ถ้าไม่รู้ หลักปริยัติเนี่ยมันก็สื่อไม่ได้เรียกชื่อก็ไม่ถูก แต่ก็ดีอย่างคือไม่รู้อะไรรออยู่ข้างหน้า จะเกิดสภาวะอะไรบ้างมันทำให้ไม่ต้องไปจ้องคาดหวังรอคอยอะไรพวกนี้นะ มันมีทั้งบวกและลบ แต่ว่ายังไงก็ไม่หลงทางถ้ารู้หลักปริยัติเนี่ยนะ รู้หลักของพระอภิธรรมเนี่ย นะ ต้องอภิธรรมนะถ้าบาลีก็เพี้ยนเยอะแยะนะประโยคเก้าบ้าๆบอก็เห็นมาเยอะแล้วเวลาปฏิบัตินะ นะเพื่อนฝูงกันนี่แหละรุ่นรุ่นเดียวกันที่ปฏิบัติมาด้วยกันเนี่ย แต่ว่ามาบ้าไปเลยก็มีนะ นะแต่ถ้าแต่ยังไม่เคยเห็นนักอภิธรรมทั้งหลายที่ปฏิบัติแล้วเพี้ยนนะ เพราะมันจะรู้ นี่ตอนนี้มันติดวิปัสสนูกิเลสอยู่นั่นจะรู้นะ นี่เอาจากตัวเองเป็นตัววัดเนี่ยนะ คนอื่นไม่รู้นะ นะแต่ว่ามันจะรู้เวลาเจอบ่อยเข้ามันจะจับทางได้ถูกนะ เพราะฉะนั้นก็ ขออย่างเดียวคือมีความภาคเพียรต่อเนื่องแค่นั้นแหละ นะเหนื่อยหน่อย ให้นึกถึงว่าเราเหนื่อยอย่างเงี้ยมาตั้งหลายภพหลายชาติแล้วแล้วเหนื่อยไม่เป็นสาระซะด้วยนะ เหนื่อยกับเรื่องภายนอกเนี่ยนะ นะเรื่องแสวงหากอบโกย ในความคาดหวัง ในการเทียบเคียงกับคนอื่น นะเหนื่อยมาไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์แล้วนะ นะถ้ามันจะปฏิบัติแล้วมันเหนื่อยหน่อยท้อหน่อย ท้อแล้วท้ออีกเนี่ยนะ ก็อย่าหยุดการภาวนาแค่นั้นแหละท้อได้แต่อย่าถอยนั่น ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองเรื่อยไปต่อให้ไม่มีสภาวะอะไรน่าภาคภูมิใจน่าพอใจเลยก็ตาม ถ้าไม่หยุดความเพียรนะยังไงมันก็เดินหน้าไปได้เรื่อยๆ นี่เห็นมาเยอะแล้วนะ ยิ่งคนที่ประเภท ทิฏฐิจริตนี่นะพวกนี้สงบก็ไม่สงบ มีแต่ปวดแต่เมื่อยแต่ฟุ้งอยู่แค่นั้นนะ เวลาปฏิบัติเนี่ยนะ แต่ถ้าไม่ทิ้งความเพียรพยายามอยู่งั้นนะถ้ามีกัลยาณมิตรช่วยประคับประคองก็ดีครูบาอาจารย์คอยเตือนคอยบอก นะก็จะ ไม่ถอยง่ายๆนี่พอฝึกหัดขัดเกลาไปเรื่อยเนี่ยมันจะค่อย เริ่มเห็นอะไรที่มัน พิเศษเห็นความเกิดความดับเห็นอารมณ์ หรืออกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่จิตเนี่ยมันดับไปต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเห็นเห็นความเป็นอิสระของจิต เวลามีสติสัมปชัญญะ นะเข้าไประลึกรู้อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยนะ ไม่ใช่ตั้งใจได้รู้นะมันรู้มันเองเนี่ยนะ เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้จิตเป็นอิสระจิตมีความสุข สภาวะพวกนี้พวกเรื่องที่ มันไม่ได้อ่านในตำราแล้วจะเข้าใจหรอกนะ ต่อให้ท่องสอบไปได้ที่หนึ่งของประเทศมันก็ นะแก้ทุกข์อะไรไม่ได้นะก็ต้องอาศัยการฝึกจนกระทั่ง เห็นตัวสภาวะธรรมจริงๆตัวธรรมชาติจริงๆนะที่มันกำลังเกิดขึ้นสภาวะแปลว่ามันเป็นเอง มันเป็นของมันอย่างนั้นเองตามเหตุตามปัจจัย นะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเรียกสภาวะได้หมดนั่นแหละจะฟุ้งซ่านจะปวดขาจะ ง่วงนอนจะสงสัยอะไรก็ช่างมันคือสภาวะ มันเกิดของมันเองตามเหตุตามปัจจัยของเขาไม่ใช่เกิดเพราะเราอยากให้เป็น หรือไม่อยากให้เป็นนะ ทุกอย่างมันเรียกสภาวะได้หมด เพียงแต่ว่าเห็นมันอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ สังเกตอยู่ไหมทำความเข้าใจเขาอยู่ไหมแค่นั้นเอง นี่พอเรามีความภาคเพียรหมั่นเฝ้าดูเฝ้าสังเกตดูอยู่อย่างนั้น นะตัวปัญญา มันก็เริ่มทำงานแล้วเข้าไปพินิจพิจารณา พอไม่ทิ้งความเพียรจิตก็ตั้งมั่นมั่นคงขึ้นมานะแม้มันจะฟุ้งจะง่วงจะอะไรมันก็ยังมีสมาธิ เล็กๆอยู่คณิกะสมาธินะก็ไปรู้ขณะหนึ่งขณะหนึ่งอยู่ แล้วมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนต่อให้เป็นคณิกะนี่ต่อแต่ถ้ามันเกิดต่อเนื่องดีๆเนี่ยนะ มันเหมือนเหมือนกับน้ำที่เปิดจากก๊อกที่มันไหลอยู่ไม่หยุดนะ ไอ้น้ำที่มันไหล ออกจากก๊อกรุนแรงนี่ก็ มาจากน้ำทีละหยดนะเวลาเราเปิดก๊อกเบาๆก็นานๆหยดติ๋งหนึ่งติ๋งหนึ่งนะหรือน้ำเวลาก๊อกมันรั่วเนี่ย นะหยด ทีละหน่อยทีละหน่อยถ้าทิ้งไว้ทั้งวันนี่ก็ กระมังไปรองไว้ก็เต็มกระมังในทีละหน่อยเนี่ยนะ ทีนี้พอมันมีกำลังมากขึ้นนะคณิกะสมาธิที่มันต่อเนื่องนะ มันก็มีกำลังมากนะมันทำให้นิวรณ์ นะสงบระงับลงไปได้นะ นะพอถึงอุปจาระนิวรณ์ก็ดับแล้วนะสังเกตดูได้มันต้องถึงฌานหรอก ความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย มันระงับไปแล้วมันเริ่มมีสภาวะโน่นนี่นั่นตามมาแล้ว นะพอจิตเริ่มมีสมาธิต่อเนื่องดีๆนะ เริ่มรู้เริ่มเห็นอะไรแปลกๆนะจิตมีความสุขมี ปีติปราโมทย์ปัสสัทธิอะไรพวกนี้จะค่อยๆโผล่มานะให้เราได้เรียนรู้แล้ว เดี๋ยวจิตตั้งมั่นดีการเข้าไปมีสติระลึกรู้อะไรก็คล่องแคล่ว ไปรู้ไปเห็นความเกิดความดับของอารมณ์ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ง่ายขึ้น นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ อย่าทิ้งความเพียรแค่นั้นเอง ให้คำนึงถึงว่าเราจะตายอย่างนี้อีกกี่ชาติเราจะ ต้องมาทุกข์อย่างนี้อีกกี่ชาติ จะต้องมาเหน็ดเหนื่อยแบบนี้อีกกี่ชาตินี่นะ กี่กับกี่การแล้วนะ ล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย เดินถูกทางมั่งเดินหลงทางมั่งมาไม่รู้สักเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะถ้าภพชาตินี้ ได้พอที่จะเข้าใจเรื่องของ กรรมฐานเรื่องของการเจริญภาวนาบ้างก็เร่งทำแค่นั้นเอง ถ้ามันยังไม่ถึงมรรคถึงผลในภพชาตินี้นะซึ่งมันอาจจะยาก ไม่เหมือนสมัยพุทธกาลนะ เพราะอะไรเพราะสิ่งแวดล้อมเหตุปัจจัยบางทีมันก็ไม่เกื้อกูลต่อการภาวนาเท่าไหร่นะ เศรษฐกิจย่ำแย่ บ้านเมืองเดือดร้อน ไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อที่ให้มานั่งหลับตาดูตัวเองอยู่ที่ก็เรื่องเป็นเรื่องยาก มีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ เราได้เข้ามาสัมผัส การภาวนาบ้างแล้วเนี่ยนะก็อย่าทิ้งความเพียร เป็นอุปนิสัยปัจจัยเป็นวาสนา ติดใจเราไปในภพชาติต่อไปนะ สังเกตดูเถอะคนที่เขาภาวนาเป็นเอาตายแล้วภาวนาได้ผลในภพชาติเนี่ยมันมักจะมีคำถามขึ้นมาในใจ เกิดมาทำไมนะบางทีคำถามง่ายๆอย่างเงี้ยแต่มันหาคำตอบได้ยากมากนะ คำถามนี้เขาถามกันมาหลายพันปีแล้ว นะไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธนะ พวกฝรั่งมังค่า พวกที่เขาไม่รู้จักพุทธศาสนาเลยเขาก็มีคำถามอย่างนี้ เกิดมาทำไม แล้วก็ ไปสร้างศาสนาขึ้นมาเพื่อที่จะหาคำตอบ นะอธิบายไปตามความเชื่อของตัวเองตามเรื่องแค่นั้นเอง นะแต่พระเจ้าให้คำตอบไว้หมดแล้วนะ นะแล้วก็ไม่ได้บอกให้เชื่อตามด้วยนะให้พิสูจน์ก่อนศาสนาอื่นเขาก็มีคำตอบ แต่ว่าก็คำตอบในแบบที่เขาเชื่อแบบนั้นนะทีนี้ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเชื่ออย่างงมงาย นะ ให้พิสูจน์ซะก่อนนะมันจริงไหมอย่างนี้นะ นะชีวิตคืออะไร ตายแล้วจะไปไหนอะไรคำถามในเชิงอภิปรัชญาพวกนี้นะ นะนี่ก็เป็นเรื่องที่ ต้องไปหาคำตอบเอาเอง นะ พระเจ้าจึงสอนให้เรา ลงมือฝึกนะไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นเพียงแค่นักปรัชญาแค่นั้นแหละคือนั่งคิดเอา นะ เป็นนักคิดนักเขียนอะไรก็ช่างเถอะนะนักปรัชญาก็เป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าชาวพุทธนี่เป็นนักปฏิบัตินะลงมือฝึกจนกระทั่งประสบผลนั่นเอง มีประสบการณ์ตรงขึ้นมาอย่างนี้นะ นะพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่ปรัชญา แต่เป็นวิถีชีวิตนะ แล้วแต่ว่าจะเอาธรรมะในระดับไหนมาฝึกตัวเองแค่นั้นแหละ ระดับจริยธรรม นะระดับไหนปรมัตถธรรม โลกิยธรรมโลกุตตรธรรมอะไรพวกนี้นะฮะ อ่าอยู่ที่ว่าเราฝึกได้ถึงระดับไหนแค่นั้นเอง นะถ้าฝึกในแค่ระดับจริยธรรมแล้วก็จะทุกข์สุขสุขทุกข์ทุกข์อยู่เหมือนเดิมนี่แหละอาจจะเป็นกัลยาณชนคนดีของสังคม แต่ก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมเวลามี ข่าวคราวเรื่องของพระเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็สะเทือนเลื่อนลั่นนะ ศรัทธาถอย นี่พวกระดับแค่ จริยธรรมทั้งหลายนะ แต่ถ้าเข้าไปรู้ไปเห็นถึงตัวปรมัตถสัจจะที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมองข้ามพวกนี้ไปหมดเลย นะ รู้ดีแล้วไม่มีพระไม่มีโยมอะไรที่ไหนแล้ว มีแค่แค่รูปกับนามที่กำลังทำงานอยู่แค่นั้น นะก็จะเกิดความเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นวัฏฏะสงสารนี่มันยาวไกลนะสำหรับคนที่ ไม่รู้ นะบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะ คิดว่าตายแล้วก็จบนะ เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยซ้ำไป นะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะตายแล้วก็จบแล้วนะ นะหรือบางคนก็ชอบพร่ำเพ้อว่าไม่อยากเกิดอีกแล้ว นะแต่ว่าไม่ได้หาสาเหตุว่า จะต้องทำยังไงมันถึงจะไม่เกิดอีกนะ นะคิดแค่ว่าตายแล้วมันก็จบแค่นั้นนะ นี่ถ้าเราทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจก็จะ เห็นว่าคำสอนพระเจ้ามันสอดคล้องกับที่วิทยาศาสตร์ ก็พิสูจน์ทราบมันอยู่เดี๋ยวนี้นะวิทยาอย่าลืมว่าวิทยาศาสตร์วิ่งตามหลังศาสนา แต่ยิ่งวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ทราบอะไรได้มากขึ้นมันก็ จะมาตอบคำถามของพุทธศาสตร์ได้ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น ในรูปนามนี่ไม่ได้หายไปไหนนะมันแค่ transform แค่นั้นเองนะ เปลี่ยนจากลักษณะอย่างหนึ่งไปสู่ลักษณะอย่างหนึ่งถ้าพูดแบบพระกับจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่งอยู่แค่นั้นนะ ก็ได้อัตภาพร่างกายไปตามกำลังของกรรมที่ตนเองกระทำมา เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเอง ไม่ใช่ตายแล้วก็จบหรือตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ แต่จริงแล้วมัน transform จากสภาวะหนึ่งไปสู่สภาวะหนึ่ง โดยอาศัยเชื้อแห่งกรรมเก่านั่นแหละ ส่งผลไป นะไม่ได้สูญหายไปไหนที่เราสั่งสมตอนนี้นะทั้งบุญและบาป กุศลอกุศลอะไรทั้งหลายที่เราเสพคุ้นกันอยู่ตอนนี้แหละนะมันสืบต่ออยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าชาตินี้มัน เหนื่อยหนักปฏิบัติเอาเป็นเอาตายนะ แต่ยังไม่เห็นผลอะไรนะมันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ มันก็เป็นเชื้อ แห่งความดีงามทั้งหลายที่จะส่งผลต่อไปในภพชาติต่อๆไป นะให้เราได้เรียนต่อแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยังยังไม่มีสารตั้งต้นเลยนะยังไม่เริ่มต้นอะไรให้กับตัวเองเลยนะ ภพชาติต่อไปเราก็จะไปงงๆอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ ลูบๆคลำๆหาทางดับทุกข์ให้กับตัวเองเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปตามความคิดความเห็นของตัวเองแค่นั้นแหละ แต่ถ้าชาตินี้มันจับทางได้ถูกแล้วเนี่ย ภพชาติต่อไปมันก็ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง ทำไมบางคนก็ภาวนาได้ง่ายเข้าใจเร็วเขาทำมาเยอะแล้วไม่ใช่เพิ่งมา อยู่มาโผล่มานั่งสมาธิมาฝึกจิตไม่ใช่ นะเอ๊ะทำไมเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เพิ่งเริ่มต้นแค่นั้นเอง ถ้าเราลงมือฝึกฝนตัวเองมาหลายภพหลายชาติแล้วมันก็ง่ายขึ้นถ้ามันยากก็แปลว่า เพิ่งเริ่มต้นแค่นั้นเตือนตัวเองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าชาตินี้ได้เริ่มต้นแล้วก็ ทำความภาคเพียรไป ยังงงงอยู่ยังโง่โง่อยู่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่เป็นไร นะความรู้ทั้งหลายมันก็เกิดมาจากความไม่รู้ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่อยู่มันจะเกิดตรัสรู้ขึ้นมาเองนะ เกิดจากความไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็หาทางพิสูจน์ทราบกันทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือนักอะไรก็ตามมันเนี่ยนะ นะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์